พุธที่ 14 มกราคม 2558 นี้ เตรียมพบกับความอลังการ ความงดงาม และสีสันแห่งวิถีวัฒนธรรมไทย ในขบวนแห่ท่องเที่ยววิถีไทย ททท.จัดให้ตลอดเส้นทาง จากแยกปทุมวันมุ่งหน้าสู่สวนลุมพินี เพื่อเริ่มต้นเปิดเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ปีท่องเที่ยววิถีไทย ตั้งแต่วันที่ 14-18 มกราคม 2558 ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะรวบรวมสุดยอดสินค้าด้านการท่องเที่ยว รวมทั้งของดีของเด่นทั้ง 4 ภาคของเมืองไทย มารวมไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกจับจองอย่างครบครัน ห้ามพลาด มาร่วมสร้างความภาคภูมิใจ คนไทยเที่ยวเมืองไทย พร้อมชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาซึมซับกับความเป็นไทย
การท่องเที่ยววิถีไทยเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าจุดขายของประเทศไทยที่มีมาโดยดั้งเดิมโดยตลอดเนี่ยจะทำให้คนต่างชาติเนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ยก็ยังกลับมาซ้ำเชิญชวนนะคะพลาดไม่ได้เลย ถือว่าคุ้มค่ามากเหมือนกับเที่ยวประเทศไทยภายในเวลาแป๊บเดียว